ค่ะ จะมีแบบพวกเอี๊ยมน่ารักน่ารักของมีทั้งของเด็กแล้วก็ของของผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้คือแบบตัดเย็บเองอะไรใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้โรงงานมาเองเลยนะคะ ตัดเย็บเอง ราคาถูกมากๆเมื่อวานนี้อุดหนุนไปแล้วหนึ่งชุดนะคะ เป็นเอี๊ยมกระโปรงน่ารักน่ารักแบบนี้
นี่ดูเจ้าของร้านใส่เอี้ยมโชว์ด้วย
โอ้ เท่มาก
ใส่เอี้ยมโชว์ด้วยนะคะ
ใช่
เออไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
คุณพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่ลั่นคุณ
ฮิรัน คุณพี่ฮิรันนะคะ ร้านเอียมยีนมาจากราชบุรีค่ะ
อ่าน่ารักน่ารักนะคะนี่ เด็ก
ราคาเบาๆด้วยค่ะ
อันนี้
ตัวละห้าสิบบาท
ผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ เด็กผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะคะ
ใช่น่ารัก
นี่ดูลายสวยข้างในก็เป็นเอี้ยมคนโชว์
ใช่ค่ะ เดี๋ยววิลลี่ช่วยร้องเองค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูโปรโมทเวที
ว้าว
อะไรนะคะ <laughs>
อ่ะขอบพระคุณมากค่ะคุณพี่รัน
นะคะพี่ เดี๋ยวเจอกันที่เวทีนะคะ
เรามาจากช่อง เอช บี ที วี คนสวย เอช บี ที วี
อ่านครนครราชสีมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เอ่อเราจะมาสัมภาษณ์ว่าคุณพี่เอาสินค้าอะไรมาจำหน่ายบ้างคะ
อ๋อ มันเป็นผ้าไทยอ่ะ
เป็นผ้าไทย
ผ้าไทยเป็นทั้งสี่ภาค มีภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลางภาคใต้
อ๋อ อันนี้มาทุกภาคเลยใช่ไหมคะ
มาทุกภาคแต่ตอนนี้ขาด้ใต้ปาเต้หาไม่ได้ช่วงนี้ค่ะ
โอ อ๋อค่ะปาเตะภาคใต้ช่วงนี้น้ำท่วมด้วยค่ะตอนนี้
ค่ะ ก็เลยได้เฉพาะเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน
อ๋อ
ค่ะ
แล้วแล้วอ่า ที่ผลิตเนี่ยที่ที่ไหนคะ
อะไรนะคะ
แหล่งผลิต
อ๋อโหมีเยอะมากอย่างเงี้ยแพร่
ก็คือรับมาจากแต่ละภาคแต่ละ
แพร่
อ๋อ
ภาคเลย
เนี่ยเสื้อเชียงใหม่
เอามาทุกภาค อ๋อค่ะ
แล้วข้างล่างเชียงราย อันนี้ขอนแก่น
อ๋อ
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทางนี้จะภาคกลาง
อา
ค่ะ คุณคุณพี่ชื่อ
ค่ะ รถผ้าไท
รถเลยค่ะอ่าอ่าค่ะ
ย
แล้วเป็นไงบ้างคะวันนี้สินค้า
เออยังไม่รู้ค่ะต้องรอเย็นๆส่วนใหญ่ลูกค้ามาเย็น
อ่าเอาลูกค้ามาตอนเย็น
อา ลูกค้ามาตอนเย็นเหมือนเมื่อวาน
ๆใช่ค่ะ
คือ ผ้าไทยเนี่ย
พอได้
กลางวันอาจจะร้อนนิดหนึ่ง
เอ๊ะแต่วันนี้ไม่ร้อนนะ
อ่ะผ้าไทยอาจจะเป็นผ้าที่ อ่าคนมองว่าเชยนะคะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตนะ
อ่าคนส่วนมาก
ผ้าไทยประยุกต์
คนส่วนมากที่จะมองว่าผ้าไทยเชยลองมาดูร้านพี่รถผ้า
นี่นี่ดูดูพรีเซนเตอร์ของเรานี่ค่ะนี่เห็นไหม
มาดูร้านพี่รถผ้าไทยนะคะ
แม่ค้า
เห็นไหม
เราสามารถประยุกต์ให้เข้ากับ ยุคทันสมัยได้นะคะยุคไอทีนะคะ
ใช่เป็นกางเกงเป็นเสื้อแบบนี้
อย่าไปมองผ้าไทยว่าเป็นผ้าโบราณไม่ใช่นะคะ
ค่ะเวลาใส่
เราสาเราสามารถใส่ไปโชว์คนทั้งโลกได้เลยนะคะผ้าไทยเราใช่ไหมคะพี่รถ
โอเคค่ะใช่ค่ะ เวลาใส่ไปเที่ยวแล้วมันจะมีจุดเด่นคือไม่เหมือนใคร
อ่าดูดีดูดี
ใช่ค่ะเห็น
ถ่าย
ดูดี
ไหมมันจะมีลาย
รูปออกมาแล้วสวย
มีลาย มีอะไรแบบเก๋ๆที่มันไม่เหมือน
เอ
คือ
ใคร
่อ
เขาเป็นเอกลักษณ์ของของเขาเลยแต่ละภาค
ใช่เป็นเอกลักษณ์
ศิลปะร่วมสมัยอนุรักษ์ผ้าไทย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เขากำลังฮิตกันเลยค่ะ พวกเดรสผ้าทงผ้าไทยอะไร
อ่า
ดีมากเลยค่ะอัน
อย่างเงี้ย
ค่ะ
นี้ขายเป็นชุดหรือเปล่าคะหรือว่าเป็น
ไม่อะค่ะแยกค่ะเสื้อสอง
อ๋อ
อ๋อ
ร้อยข้างล่างสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
แต่แบบสามารถจับเป็นเซตคู่กันได
ใช
เออส้วยส
สี
่
ว
เดียวกัน
นั่นแหละค่ะ
ยสวย
สวยสวยพี่น่ารัก
จับให้ลูกค้าดู
ของของไทยนะชุดหนึ่งยังไม่ถึงห้าร้อยเลยนะคะ
ใช่ สี่ร้อยห้าสิบ
อืมน่ารักจัง
บาง
น่ารัก
เลยค่ะ
ชุดก็สี่ร้อยค่ะ
มาก แล้วก็อนุรักษ์ความเป็นไทยด้วย
อ่า
ใช่
ถ้าถ้าพูดถูกใจไม่พี่โรสเนี่ยจะลดให้อีกนะคะเหลือเหลือชุดประมาณสองร้อยห้าสิบ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พี่รถมีโปรโมชั่นลดลดแลกแจกแถมให้ด้วย
เออ
ค่ะถ้ามีโปรก็ไปบอกด้านหน้าเวทีได้นะคะ
ได้ค่ะได้ได้ได้ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่โรสขายดีๆนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราเราไม่เข้าอย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ไม่รู้แก
จากช่องส่งเสริม
ตาม
เอช ดี
เจ็ด
อ่าวันนี้ขอสัมภาษณ์ว่าคุณพี่เอาอะไรมาจำหน่ายที่งานสสวของเราบ้างคะ
เป็นเป็นผ้าไทยครับเป็นผ้า
ค่ะอ๋อผ้าไทยเหมือนกัน
ครับ
มาจากภาคไหนคะเนี่ยหรือทุกภาค
เป็นโอท็อปของสมุทรสงครามครับ
อ๋อ เป็นโอท็อปของสมุทรสงคราม
อ๋อโอท็อปเลย
ใช่ครับ
ทำ
ผลิตเองไหมคะ
ของ
หรือว่ารับมาจากที่อื่น
ก็ส่วนหนึ่งเราก็ตัดเองด้วยแล้วก็เราก็มีช่างในช่างในสังกัดของเราที่ตัดมา
สมุทรสงครามของเราอ๋อ
ใช่อยู่อยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เลยค่ะ
ไม่กลองอยู่ที่นี่อยู่แล้วครับ
ไม่กลอง
ค่ะอันนี้เราย้อมเองทำเองตัดเย็บเองหมดใช่ไหมคะ
เอ่อครับบางบางส่วนเราก็มีแล้วก็มีช่างที่เราเราอยู่ในสังกัดของเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็คือเราส่งผ้าให้เขาตัดแล้วก็ส่ง
อ๋อค่ะเรามี
เราก็สร้างกลุ่ม
กลุ่มของ
กลุ่มการตัดเย็บ
ผ้าไทยเลยใช่ไหมตัดเย็บเอง
ใช่ครับ ใช่
อ๋องานละเอียดมากเลยค่ะสวยงามค่ะ
ลายสวยงามมากค่ะ
เพราะส่วนใหญ่จะเป็นอันนี้ผ้าส่วนใหญ่เนื่องจากว่าสมุทรสงครามเนี่ยไม่มีไม่มีการทอผ้าของเรา
ค่ะ
ก็วัตถุดิบก็จะเอามาจากทางเหนือ
ค่ะอ๋อแล้ว
อ๋อ
เป็นหลัก
ช่วยอุดหนุนกัน
สั่งผ้ามาสั่งผ้ามาแล้วก็มาตัดเย็บที่นี่
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าภรรยาผมก็เป็นคนเชียงใหม่
อ๋
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้เราก็เป็นโอท็อปของเชียงใหม่แล้วก็
อ
ค่ะ
เราย้ายกลับมาภูมิลำเนาของเราคือผมเป็นคนสมุทรสงครามก็เลยมาทำทำโอท็อปที่
อ๋อ
เป็นคนเหนือเนี่ยเจ้า
อืม
อ่า
เข้าใจกะ
เนื้อน่ะละ
ไม่ใช่ครับอันนี้
เนื้อข้องขัดไม้
อารมณ์เสียจริงเลยนะเนี่ยแล้วดีนะมาอยู่มาอยู่อ่า
เพราะฉะนั้นรูปแบบสังเกตดูว่าก็จะเป็นออกสไตล์ของล้านนาเป็น
จะคล้ายๆแนวเหนือเหนือล้านนา
อ๋อล้านนาค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ชื่อสมชายเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับสมชายบายบายนันทพันธ์ครับอันนี้
พี่สมชาย
สมชายเอ้ยสมชาย
ก็ก็
อืม
ใช่ไหมต้องเพลงต้องร้องเพลงนี้ให้ฟังนะ
ใช่ ตอนนี้ก็ยังสมชายอยู่เหมือนเดิม อันนี้ไม่เปลี่ยนไป
ค่ะ
อันนี้ไม่เปลี่ยนไป
พี่สมชายคีรับ
ครับเราม เรามี Facebook ชื่อนันทพันธ์ผ้าไทยนะครับ
อ่า พี่คุณพี่ฝากกับช่องส่งเสริม
อืม
เอช ดี เราด้วยค่ะว่าจะติดต่อได้ทางไหนนะคะ
ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับว่าที่สมุทรสงครามมีผ้าไทยนะครับชื่อร้านนันทพันธ์ผ้าไทยนะครับ
ค่ะ
สามารถติดต่อได้ทางเพจทางเพจเข้าไปชมสินค้าได้นะครับที่ เฟซบุ๊กนะฮะโดยใช้ชื่อว่านันทพันธ์ผ้าไทยเข้าไปชมก่อนแล้วแล้วก็พูดคุยกับเราได้ว่าต้องการแบบไหน ครับ
อ่า
โอเค
ค่ะขอบพระคุณมาก
คร
ขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ับ
ค่ะ
หายดีๆนะคะคุณพี่สมชาย
ครับ
หายไปตั้งปีกว่า อารมณ์เสียนะ
สมชายเปลี่ยนไป อันนี้อันนี้ไม่เปลี่ยนไป
เชื่อไหม
อันนี้เหมือนเดิมใช่ใช่ยังมีสมชายอยู่
ไม่เปลี่ยนใช่ไหมยังสมชายอยู่ใช่ไหม จริงเลย คนอารมณ์ดี
ไหนของแม่ทำไมก็มีนะคะ
ได้ ผมดังตาม
เธอ
อ่ะ
ดูสิ อันนี้ชอบมากเลย
อ่า ทูบไอ้ไข่นะคะ
<laughs> ทูบใบหวยนะคะเขาชอบมากเลย ทุกทุกวันที่ทุกวันที่หนึ่งนะคะ
อืม
ทุกวันที่สิบหกนะคะ
อ่าลิซาแบรนด์
เราจะต้องใช้ธูปนี้นะคะ พี่เขาไปไหนไม่รู้
อ่ะ สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากช่องส่งเสริม เอช ดี นะคะ วันนี้อยากจะมาสัมภาษณ์
เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้
อยากจะมาสัมภาษณ์คุณพี่ว่าเอาสินค้าอะไรมา จำหน่ายในงานสสวของเราบ้างคะ
สินค้าแฟชั่นนะคะแล้วก็ชุดเด็กค่ะ
อ๋อ อันนี้ตัดเย็บเองใช่ไหมคะ
ตัดเองค่ะ
ของเด็กและของผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่มีเสื้อ
เสื้อเสื้อกล้ามก็สายเดี่ยว
อ๋อค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเกาะอก
โอ้มีกระอก นี่ไง ให้จ้าอารมณ์ดีเอาไปเลยแพตตี้
อย่างเงี้ยพี่ตัดเย็บแล้วพี่ขายราคาประมาณเท่าไหร่
นี่ค่ะ
อ่านี่ขายสี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาท
อู้ถูกมากเลย
ถูกมาก ถูกมาก
แต่จริงๆแล้วคือแบบว่าตอนเนี้ยค่ะที่อยากได้จะอยากได้เป็นแบบสายเดี่ยวแบบเนี้ยแต่ยาวหน่อยให้มันเป็นแบบสามารถเป็นซับในได้อะไรเงี้ย อืมมีไหมคะที่ร้านมีไหม
อ่า ดูดูหยิบเสื้อสีดำนั้นมาให้ลูกพี่ดูหน่อย
อันนี้ชอบใช่ไหมคะ
นี่ไง นี่ไง ให้ อ่า ให้ตากล้องเราเขาชอบแบบนี้
นี่ก็สี่สิบห้าบาทเหมือนกัน
สี่สิบห้าบาทเหมือนกันโอ้โหถูกมาก
อ่าอุดหนุนไหมคะ
ๆราคา
<laughs>
ถูกอ่า
เองค่ะได้ค่ะ
ถูกมากนะคะ
แล้วมา
ดูสิโอ
นี่นี่นี่ตัวเนี้ย
้ใส่สบาย
อ่า
ใส่แล้วเซ็กซี่นะคะ
แบบเนี้ย
อ่า
นี่อย่างอาภพรใส่เนี่ยไม่ต้องใส่เสื้อในเลยนะ
โอ้ไม่ดีนะคะ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใครเขาเห็นเขาจะแบบสงสารเขาค่ะ
โอ๊ยฉันชอบอ่ะ อารมณ์เสีย สี่สิบห้าบาทเองนะคะคุณพี่คะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่า พวกเราจะมาช่วยกันอุดหนุนนะคะ สินค้าไทยๆตัดเย็บเองด้วยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะคะ คุณภาพ ค่ะ
แค่ต้นทุนผ้าค่าแรงนิดหน่อย
คุณพี่ชื่ออะไรคะ
อ่าวิทยาค่ะ
วิชยา
ค่ะ
วิชยานะคะ คุณพี่วิชยาขอบพระคุณมากค่ะ เสื้อผ้าตัดเย็บเอง
ร้านอยู่ที่ไหนนะคะ
อ่าพระรามสองค่ะ
พระรามสอง
คือเราเย็บเย็บเองคือไม่มี
ยังไงเมื่อวานหาซื้อแมสเนี่ยเพียบเลย
เออ เราพอดีเราได้ฟรีแล้ว
มีมีนามบัตรด้วย
ไม่สวยด้วยนะเนี่ยนะ อืม
สามชิ้นยี่สิบเราเย็บเองผ้าเหลือจากตัดตัวใหญ่แล้วก็เอามาทำเอามาทำผ้าปิด
โอ้สวย อันนี้ค่ะกำลัง
ใส่สามชิ้นยี่สิบ
เอ่อ อ่า เข้ากับ อ่า ยุคสมัยของเรานะคะ แมส
ค่ะสามชิ้น
ไว้ป้องกันโรค อ่า โควิด
เองก็ใช้ค่ะเอง
ค่ะอืม
ขายถูก
ขายถูกมากเลยชิ้นละสิบบาท
ตกชิ้นละหกบาทกว่าๆเอง
ค่ะ ดีค่ะ
ถ้าเกิดสั่งเป็นจำนวนเยอะๆก็จะได้ถูกกว่านี้ใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ส่วนหนูจะสั่งแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าผ้าผ้าเรา เราต้องดูที่ตัวผ้าด้วยค่ะ
ไม่ไม่ไม่เน้นผ้าหนาอะไรมากค่ะแบบเน้นผ้าบางๆอย่างเงี้ยแบบที่เราจะทำซับในเฉยๆแต่หนูหาซื้อยากมากเพราะว่ามันเป็นไม่มียาวๆเลยมันจะมีแต่ทรงสายเดี่ยวเราอยากได้ที่มันยาวลงมาแบบแค่ประมาณสักแค่เนี้ยค่ะ
ชอบ ชอบเสื้อผ้าไทย
ให้เป็นซับในกระโปรง
เพิ่มความยาวอีกหน่อยเดียวก็ใส่ได้แล้ว
ใช่ใช่เพิ่มความยาวอีกหน่อยหนึ่งแค่นั้นเนี่ย
อ่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากช่องส่งเสริม เอช ดี ค่ะ เราจะมาสัมภาษณ์คุณพี่ว่า วันนี้เอาอะไรมาจำหน่ายที่งานสสบของเราบ้างคะ
อ๋อ เป็นกระเป๋าผ้าขาวม้าค่ะทำจากผ้าขาวม้าจ้ะ
อ๋อผ้าขาวม้าไทยๆเราเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
มาจากภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือคะเนี่ย
มาจากอัมพวาเนี่ยค่ะ
อ๋อ อยู่อัมพวา
สมุทรสาสมุทรสงครามเนี่ยค่ะ
แต่ผ้านี่เราเอามาจาก
ผ้าคือว่า
ตัดเย็บเองเปล่าคะ
ตัดเย็บตัดเย็บเองค่ะที่ร้านตัดเย็บเองเป็นมีลูกกลุ่มอะค่ะ
โอ้โห ค่ะ
อ่า
เข้าไปอ่าสอบถามได้ทั้ง ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ทางเว็บไซต์ทางอะไรได้หมดค่ะ
อ่า โฆษณาเว็บไซต์มาเลยค่ะพี่
ต้องดูที่นู้นฉันก็
อ๋อมีมีไหมคะ มี
มันเนี่ยค่ะต้องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันอย่างนี้ฉันก็หมด
อ่าอ่า อ่าเนี่ยคุณวันเพ็ญนะคะ
วันเพ็ญพลกล้า
อ๋อ นี่นี่นี่ที่ติดต่อของคุณพี่เขานะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่า ชะเอมผ้าขาวม้าอัมพวานะคะ
ชะเอมอัมพวาค่ะ
โอ้โห
ใช่
สวยมากเลยค่ะ ใบเล็กๆนี่ใบเท่าไหร่คะคุณพี่
ยี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบ
โอ้ น่ารักจังเลย
ใส่กระเป๋าสตางค์ตังเหรียญเนาะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชอบสีม่วงม่วง
นี่ไงม่วง สีม่วง
ยี่สิบบาทเองยี่สิบบาท
ใช่
ตะมิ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 เออเดี๋ยวจะ
เอาไว้ใส่ตังเหรียญนะคะ
จะเอาสักอัน
โอ้น่ารักจังเลย
หัวหน้าเบิกตังค์ยี่สิบ
<laughs>
ถ่ายเสร็จก่อนค่อยมาทีเดียว
จะซื้อกระเป๋า อะไรแค่นี้ก็เบิกไม่ได้ อารมณ์เสียแล้วนี่เบิกไม่ได้เนี่ย ค่ะเดี๋ยวจะโฆษณาให้ค่ะ
ถ้ามีโปรโมชั่นอะไรก็อะไรบอกนะคะเราจะได้ช่วยโปรโมทบนเวทีให้
ใช่
อ่ะ ไม่แจกสักอันนะไปโฆษณา เอาละเอาเลย เอ๊ะ
นี่บอกชอบสีม่วง
เดี๋ยวเราขึ้นไปโฆษช่วยกัน เดี๋ยวเราขึ้นไปโฆษณาบนเวทีนะคะ อยากจัดโปรโมชั่นอะไรก็บอกนะคะ เดินไป
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรียงเอง
ค่ะ
ที่ร้านมันมีเสื้อผ้าด้วยอะไรด้วยไงแต่ไม่ได้
ค่ะ อ๋อเนี่ย